สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับที่ติดตามช่องชวนชมไผ่น้อยนะครับผม เจอกันวันนี้ก็ 21 กุมภาพันธ์พี่น้องนะครับ วันนี้มีความรู้สาระดีๆมาฝากพี่น้องเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้ สารไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่ลายแดงอะไรพวกนี้พี่น้องครับน่าจะเป็นเพลี้ยนะครับเพลี้ยอ่อนนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ผลมากเลยนะครับพี่น้องผมก็เลยจะ เอามาฝากพี่น้อง FC นะครับผมเพื่อจะเอาไป ทดลองใช้กันดูนะครับไม่ว่า จะในต้นชวนชมหรือในต้นพริกก็ลองดูนะครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาบอกสูตรนะครับผมหลังจากที่ โดนเพลี้ย เล่นงานชวนชมนะครับหนักมากเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับชวนชมสายพันธุ์ขาวนำโชคนะพี่น้องครับ เดิมทีเป็นต้นตอของมายานะครับก็เลยเอาขาวนำโชคมานั่งแท่น ปรากฏว่าตอนนี้มีแต่ดอกขาวนำโชคนะครับเต็มต้นอยู่นี่นะ ต้นเล็กๆไม่โตหรอกต้นนี้ซื้อมานะครับพี่น้องครับซื้อเข้ามานะครับ ประมาณ ท่อนแขนเราเองนะครับต้นไม่โต ก็ซื้อมาพี่น้อง ซื้อพันธุ์เข้ามา ก็เลยเอามานั่งแท่นนะครับจากมายากิ่งหมดแล้วนะครับ ต้องรอลุ้นอีก ก็เลยเอาขานำโชคมานั่งแท่นดูนะครับ ปรากฏว่า ติดแล้วแหละพี่น้องครับดอกก็มีแต่ขาวนำโชคล้วนๆนะครับนี่ นะครับพี่น้อง สีสวยดีนะครับพี่น้องครับ ในส่วนของชวนชมพี่น้องครับที่ผมเคยลงไปให้ดูแล้วนะครับว่าโดนเพลี้ยอ่อนเล่นงานนะครับ จะเพลี้ยจะไรไม่รู้แหละพี่น้องครับ แต่ผมรู้แต่ว่า ตอนนี้ไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวพี่น้อง และปรากฏว่าชวนชมตัวนี้รู้สึกจะ ฟื้นตัวดีมากเลยนะครับ ใบเขียวนะครับพี่น้องครับนี่รอแค่ปุ๋ยนะครับยังไม่มีปุ๋ยให้ ใจก็อยากแยกกระถางอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นชวนชมไม้สีนะพี่น้อง ไม้สีครับไม้สีดอกชั้นเดียวนะครับเป็นสายพันธุ์ขอให้รวยพี่น้องนี่นะครับ เริ่มอ้วนแล้วพี่น้อง หาปุ๋ยมาใส่สักหน่อยนะครับเพาะไว้ จะปีหนึ่งแล้วนี่ครับ ทิ้งๆคว้างๆไม่โตสักทีนะพี่น้อง ก็เป็นสายพันธุ์ขอให้รวยนะครับ หลังจากที่โดนเพลี้ยอ่อนไอตัวเหลืองๆเลยพี่น้องครับที่ผมให้พี่น้องดูนะครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละนะ มันลงเต็มกระถางเลยพี่น้องเต็มต้นเลยมีทุกใบทุกต้นเลยนะครับ ผมก็เลยไปคิดค้นสูตรวิธีของผมมาใช้ดูนะครับปรากฏว่าใช้ได้ผลเลยภายในอาทิตย์เดียว หายหมดไม่เหลือเลยในสวนนะครับเกลี้ยงตับเลยพี่น้อง มันจะเป็นไรแดงไรขาวหรือเพี้ยอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ กำจัดเพี้ยกำจัดไรนะครับ ส่วนมากเขาจะเรียกเพลี้ยอ่อนใช่ไหมพี่น้อง ใช้ดีมากเลยพี่น้องครับวันนี้ผมก็เลยจะเอามาบอกพี่น้อง FC ของผมเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้เรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นจะพามาดูชวนชมตัวนี้ก่อนพี่น้อง มันเป็นเช่นไรนะครับ มายาพี่น้อง กิ่งแตกมาแล้วกิ่งยิ่งไม่มีอยู่ ยอดอ่อนออกมาผมก็ทำมันหักนะครับมือบอลเหลือเกิน พี่น้องครับเนี่ย สั้นๆเล็กๆนะครับผมกิ่งชวนชม ที่จะให้ดูก็คือการเสียบยอดนะพี่น้อง เสียบยอด การเสียบยอดชวนชมพี่น้องครับผมลองดู2วิธีนะครับวิธีแรกเลยก็คือ นี่ครับ ที่มันติดนี่คือวิธีที่1นะครับที่มันติดเนี่ย วิธีที่1วิธีที่2ซ่อมเรียบร้อย เอาวิธีที่1มาซ่อมมันนะครับ วิธีแรกพี่น้องครับนี่เลยครับ การเสียบยอดต้องผ่าเป็นตัว V นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเฉือนด้วยพี่น้องเฉือนสองข้างเลยนะครับเนี่ย ส่วนยอดนี้นะครับ ก็ตัดใบออกนะครับ เราจะไม่ตัดใบก็ได้พี่น้องนะครับเดี๋ยวมันก็ร่วงเองมันนะครับ แต่เราจะ ตัดก็ตัดแค่ครึ่งใบนะครับไม่ต้องเอาออกหมดนะพี่น้อง ใบไหนตัดได้ก็ตัดใบไหนตัดไม่ได้ก็ปล่อยไปนะครับ เราไม่ต้องเอาออกหมดเดี๋ยวมันจะร่วงเองมันนะครับ วิธีนี้มันติดดีพี่น้องครับ แล้วก็เอาไปเสียบไว้เลย เสียบในต้นต่อที่เราผ่าเป็นตัว V เราก็ใช้ผ้าเทป พันกิ่งนะครับพันตั้งแต่ด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับพันให้มันแน่นนะพี่น้อง หลังจากเสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับเราก็ใช้ถุงเนี่ยมาครอบไว้พี่น้อง แล้วก็ใช้เชือกรัดไว้เบาๆพอ เพื่อไม่ให้น้ำมันโดนแผล ตรงที่เราผ่าเสียบยอดนะครับ ส่วนวิธีที่2พี่น้องครับ ทำดูแล้วมันไม่ติดเลยนะครับ นั่นก็คือการตัดกิ่งแบบนี้พี่น้อง ตัดกิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็เฉือนเหมือนเดิม เอาไปเสียบยอด อันนี้เราตัดยอดทิ้งไปพี่น้องครับ แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม เราตัดยอดทิ้ง ตัดยอดทิ้งแล้วมาเสียบ ไม่ติด ไม่ติด ครับ วิธีนี้ไม่ติดพี่น้องครับวิธีที่สอง ถ้าจะตัดวิธีนี้นะครับพี่น้องครับนี่ก็แนะนำให้เอาไปนั่งแท่นเอานะครับ สำหรับการนั่งแท่นพี่น้อง เราไม่ต้องมาเฉือนแบบนี้พี่น้องครับ เราจะตัดแบบนี้เลยสองฝั่งนะครับ แต่ถ้าจะเสียบยอดก็แนะนำเลยนะครับพี่น้องครับ เนี่ย อันนี้เป็นหงเหินตัดมาให้ดูนะครับ แบบนี้พี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับใครถนัดวิธีไหนก็ต้องทำวิธีนั้นแหละพี่น้อง นี่พี่น้องครับได้แบบนี้นะครับนี่ พวกใบเนี่ยเราไม่ตัดก็ได้ เราแค่ริดออกนิดนึงพี่น้องริดออกไปให้มันเหลือแต่ยอดนะครับ แต่ถ้าเราอยากตัด ก็ตัดแค่ครึ่งใบพอนะครับรอให้เขาร่วงเองนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ เฉือนมันครับ แล้วก็ไปเสียบยอดเอานะครับ แบบนี้จะดีพี่น้องครับแบบนี้ดีนะครับ อัตราการติดสูงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นทรงนี้พี่น้องครับนี่มันเหมาะกับการนั่งแท่นนะนี่นั่งแท่น นี่ครับ หลังจากเสียบยอดเสร็จพี่น้องครับเอาไว้ในร่มสัก2 วันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกสู่แสงแดดนะพี่น้อง ถุงพลาสติกนี่ก็ครอบไว้ เอาเชือกมารัดเอานะครับ ถ้าใช้ยางยืดรัดได้ก็รัดถ้าไม่ได้ก็เชือกมารัดเอานะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในร่มก่อน2 วันพี่น้องครับค่อยเอาออกแดดนะครับ ก็สำหรับชวนชม ที่พวกเพี้ยมันลงพี่น้องครับ ไอตัวเหลืองๆนะครับพี่น้องครับตัวเหลืองๆเขาเรียกอะไรพี่น้อง เพี้ยอ่อนเหรอ น่าจะเพี้ยอ่อนแหละนะครับ ตัวเหลืองๆนะพี่น้องครับที่มันชอบลงมาเต็มไปหมดในต้นชวนชมนะพี่น้อง ก่อนจะได้ สารตัวนี้มาพี่น้องครับ ก่อนจะได้สารแบบนี้มาเอามาไล่มันนะครับพี่น้องครับวันนั้นอ่ะ มันลงชวนชมผมพี่น้องนะครับ เต็มสวนเลยนะเต็มสวนเลยพี่น้องโดยเฉพาะลูกไม้เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ ขอให้รวยพี่น้องครับชวนชมที่ผมเพาะเมล็ดเอาไว้เนี่ย ลงเต็มเลยพี่น้องนะครับ ก็ไม่รู้จะหาวิธีไหนมาพี่น้องครับทีแรกเอามือลูด ลูดไม่ไหวพี่น้องครับ เพราะว่ากลัวใบมันช้ำนะครับชวนชมผมก็จะเสียหายอีก ผมก็เลยคิดว่า จะเอาแค่ยาเส้น มาผสมน้ำฉีดก็เคยทำแล้วพี่น้อง ไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าวันนั้นผมไปนั่งหน้าบ้าน ไปหยิบส้มมาในตู้เย็นมานั่งกินพี่น้อง ส้มเขียวหวานนี่แหละพี่น้องครับลูกเดียวนั่งกิน ก็เลยนึกขึ้นว่า เปลือกส้มมันสามารถติดไฟได้ไงพี่น้องมันมีน้ำใช่ไหม เอาไฟแช็กมา เอาไฟแช็กมาแล้วก็บีบใส่ไฟนะครับ มันสามารถติดไฟได้พี่น้อง ผมก็เลยกินเสร็จก็จะเก็บทิ้งนะครับทั้งเม็ดทั้งเปลือกเลย จะเก็บทิ้งแล้วพี่น้องครับ เอามายัดใส่ขวดเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเอาน้ำใส่นิดนึงผมลองเขย่าเล่นพี่น้องครับ ปรากฏว่ามันเปลี่ยนสี แล้วมันมีกลิ่นแปลกๆด้วยนะครับ ผมก็เลยเอามาทดลองใช้กับชวนชมดู พอดีว่า ชวนชมต้นนี้มันโดนพวกเพี้ยเล่นงานหนักพี่น้องครับเพี้ยหรือไรนี่แหละ ผมก็เอามาพี่น้อง วันนั้นอ่ะ ผมเอาผ้ามากรองเอา ผ้ามากรองพี่น้องผมก็เทอย่างนี้เลยพี่น้องครับ เทราดเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยพี่น้องนะครับ และผมก็ปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับกี่วันแล้วไม่รู้ น่าจะเกือบอาทิตย์นะพี่น้อง เมื่อวานผมมา นั่งดู ปรากฏว่าไม่เหลือสักตัวเลยพี่น้องครับ ไม่เหลือสักตัวเลยไอ้ตัวเหลืองๆนะครับที่ผมเคยให้พี่น้อง FC ดูนะครับ ชวนชมใบเขียวดีด้วยพี่น้อง ต้องเร่งหาปุ๋ยมาให้แล้วนะครับก่อนจะแยกกระถาง ปรากฏว่า มันใช้ดีจริงๆพี่น้องครับ ผมก็เลยฉีดทั่วสวนเลยทีนี้นะครับ มันใช้ได้ผลพี่น้องนะครับ เปลือกส้ม ส้มลูกเดียวนะพี่น้องผมนั่งกินทั้งเปลือกทั้งเมล็ดนะครับ ผมก็เลยยัดใส่ขวดน้ำเนี่ยพี่น้อง แล้วก็น้ำใส่เขย่าดูพี่น้องครับ มันมีเหมือนเปลือกส้มมันเป็นน้ำมันนะพี่น้อง มันออกมานะครับมันออกมา น้ำมันเปลี่ยนสีนิดนึง กลิ่นส้มเหมือนเดิม ผมก็เลยตัดสินใจเอามาราดต้นไม้พี่น้องครับ วันนั้นก็เอายาเส้นใส่ด้วยนะ ผสมยาเส้นไปนิดนึงพี่น้อง ใส่เปลือกส้มลงไปใส่น้ำลงไปเขย่าเขย่าเขย่า แล้วก็ตามด้วยยาเส้น เขย่าทิ้งเอาไว้ ขวดนี้ ผมเอาตากแดดไว้นะพี่น้อง ผมวางไว้ในแดดนะ มันไม่ได้อยู่ในร่มพี่น้อง ไปหยิบมาให้ดูนะครับ อันนี้มีแค่ยาเส้นนะครับพี่น้องยาเส้นกับเปลือกส้มเม็ดส้มเขียวหวาน ผมใช้แล้วมันดีพี่น้องครับผมเลย เอามาบอกพี่น้อง FC ดีกว่านะครับเผื่อจะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยในพริก มะเขือพวกนี้ พี่น้อง FC ลองเอาไปดูนะครับ เราไม่ต้องไปหมักไว้นานด้วยพี่น้อง ผมทำเสร็จผมก็มาวางไว้ ตอนเช้ามาผมก็จัดการเลยพี่น้องผมใช้เวลาคืนเดียว สำหรับการผสมน้ำยาผสมสารตัวนี้พี่น้อง น้อง FC ลองเอาไปดูนะครับลองทำดูเปลือกส้มนะพี่น้อง ถ้าได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ค่อยมาคอมเมนต์บอกกันนะครับแต่ผมใช้แล้วพี่น้องครับมันใช้ได้ ผมก็เลยมั่นใจว่ามันจะต้องใช้ได้นะครับ ชวนชมผมไม่มีนะพี่น้องครับไอตัวเหลืองๆนะครับไรแดง หรือเพี้ย ผมไม่รู้หรอก แต่ไม่มีพี่น้อง ลองเอาไปดูพี่น้องครับใช้ดีจริงนะครับ อย่างที่บอกเลยพี่น้องครับสิ่งไหนที่ผมลองแล้วมันดีผมก็จะเอามาบอกพี่น้อง FC ของผมเหมือนเดิมแหละพี่น้องครับ ยังภูมิใจอยู่พี่น้อง ภูมิใจตัวเองอยู่นะครับ นั่งกินส้มนั่งคิดไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าส้มมันเปลือกมันจะฉุนนิดนึงนะพี่น้องพอเราบีบเปลือกส้มปุ๊บ มันจะมีน้ำ ออกมาใช่ไหมแต่น้ำน่ะมันติดไฟ ผมก็เลยมาผสมน้ำลองมาฉีดดูพี่น้อง จะฉีดก็ได้จะราดเอาก็ได้นะพี่น้องครับ มันเป็นอะไรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเราจะต้องใช้แบบเข้มข้นพี่น้อง มันไม่ใช่สารเคมี นะครับเวลาใช้ สิ่งที่เราจะต้องจำนะครับพี่น้องครับถ้าไม่ใช่สารเคมี อัตราการใช้งาน มันจะสูงมากนะครับ อย่างเคมีเขาใช้แค่1ฝาใช่ไหม อย่างเนี้ย เราควรจะใช้ให้มันเยอะๆพี่น้องครับเห็นไหม ผสมให้มันเข้มข้นนะครับไม่ต้องไปผสมน้ำก็ได้ เวลาใช้ก็กรองเอาพี่น้อง ครับ ใช้ดีพี่น้องใช้ดีนะครับ อยากให้พี่น้อง FC ลองเอาไปทดลองใช้ โดยเฉพาะพริกมะเขือนะครับ ไอ้พวกนั้นพี่น้องครับมันจะมีไอ้พวกเพี้ยขาวๆใช่ไหมนั่นแหละ ลองเอาไปดูพี่น้องเผื่อใช้ได้นะครับ ส่วนไอ้ตัวเหลืองๆนี่ เดี๋ยวผมไปหาดูก่อนพี่น้องมันคือตัวอะไรกันแน่เพี้ยอ่อนไรอ่อนหรืออะไรนะครับ แต่บอกเลยพี่น้องผมทดลองแล้วดีจริงนะครับ สิ่งไหนดีจะเอามาบอกเหมือนเดิมพี่น้องนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องไปแล้วพี่น้องครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากๆที่ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับลากันด้วยมายากับขานำโชคนะครับมีแต่ดอกขาวนำโชคแหละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ